SALMON FARM by ม่อนอ้วนคว้ารางวัล Best Product of the Year 2022 การันตีคุณภาพธุรกิจ เมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา สภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย หรือสสสท จัดงานประกาศรางวัล ความสำเร็จมาตรฐานธุรกิจ Best Product of the Year 2022 ในโครงการเสริมสร้างการพัฒนาธุรกิจ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคคล องค์กรที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน และเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นต่อไป ในการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจของประเทศ โดยได้รับเกียรติจากพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์เป็นประธานในพิธี ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพ และบุคคลองค์กรรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ ให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว คือธุรกิจขายเนื้อปลาแซลมอนนอร์เวย์คุณภาพนำเข้าจากต่างประเทศ ในรูปของออนไลน์เดลิเวอรี่ที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคมาอย่างยาวนานกว่า 6 ปี ด้วยเมนูอาหารฟิวชั่นจากเนื้อปลาแซลมอน ที่ให้เลือกมากกว่า 100 เมนูทำใหม่ทุกออเดอร์ ภายใต้การบริหารงานโดย นักธุรกิจสาวสวยมากความสามารถ คุณนรัญญาปิยวงศ์วัฒนา พร้อมเปิดเผยถึงแผนการตลาด ในการเปิดขายแฟรนไชส์ทั่วประเทศ และประเทศเพื่อนบ้านให้ได้ทราบกันอีกด้วยค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซันนะคะณรัญญาปิยวงศ์วัฒนาค่ะ เป็นเจ้าของร้าน SALMON FARM by ม่อนอ้วนหรือว่าบริษัทม่อนอ้วนจำกัดค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้ปังมากเลยกับรับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
พูดถึงธุรกิจแซลมอนที่เราทำหน่อยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ได้ค่ะแซลมอนนะคะก็คือ SALMON FARM by ม่อนอ้วนหรือว่าบริษัทม่อนอ้วนจำกัดบริษัทเรานะคะนำเข้าปลามาเองจากประเทศนอร์เวย์และนำมาจำหน่ายปลีกนะคะในประเทศไทยบริการจัดส่งทั่วประเทศถึงหน้าบ้านนะคะแซลมอนของเราเป็นสไตล์ฟิวชั่นค่ะมีทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นซาซิมิสลัดยำหรือว่าเครื่องเคียงเมนูต่างๆอีกมากมายเลยค่ะลูกค้าสามารถนะคะที่จะ ทักเข้ามาสอบถามหรือว่าสั่งอาหารได้เราบริการจัดส่งทั่วประเทศถึงหน้าบ้านอย่างที่แจ้งไปเลยค่ะที่สำคัญนะคะของเรารักษามาตรฐานค่ะความสดสะอาดปลอดภัยพนักงานทุกคนนะคะได้รับบัตรผู้สัมผัสอาหารค่ะนะคะแล้วก็ได้รับการตรวจโรคร้ายแรง9โรคนะคะในเป็นประจำในทุกๆปีอีกด้วยค่ะ
ค่ะผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับนะคะกระแสดีมาตลอดเลยค่ะนะคะในช่วงโควิดนี้กระแสก็ยังปังไม่เลิกเลยค่ะ
แน่นอนว่าแผนปีนี้ในเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเป็นอย่างไรบ้างคะ
ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยเพราะว่าของเราเน้นบริการดิลิเวอรีของเราไม่มีหน้าร้านค่ะก็คือจะบริการส่งอย่างเดียวนะคะ ค่ะ
แต่ว่ามีการวางแผนในเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมด
ใช่ค่ะแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมดนะคะที่สำคัญในอนาคตนี้นะคะเรา จะรับนักลงทุนนะคะเพื่อขยายแฟรนไชส์ต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าใครสนใจที่จะอยากร่วมแฟรนไชส์กับเราต้องทำยังไงบ้างอะ
ค่ะตอนนี้ยังไม่มีการวางขายในเรื่องของแฟรนไชส์แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจลองสั่งไปทานก่อนนะคะสามารถสั่งได้ที่ LINE แอดนะคะ @salmon_farm หรือว่าโทรนะคะ0918781777 ค่ะส่วนนักลงทุนที่สนใจนะคะอนาคตรอติดตามหน้าเพจ Facebook SALMON FARM by ม่อนอ้วนได้เลยค่ะ
อย่างนี้พวกธุรกิจประเภทที่เป็นร้านอาหารสามารถรับแซลมอนของเราไปเพื่อทำธุรกิจต่อยอดได้ใช่ไหมคะ
จริงๆรับได้ค่ะเรามีบริษัทลูกที่สำหรับส่งแซลมอนสดให้กับร้านอาหารด้วยค่ะ
ค่ะอาฝากธุรกิจแซลมอนตรงนี้ให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ SALMON FARM by ม่อนอ้วนนะคะการันตีความสดคุณภาพมาตรฐานการส่งนะคะแล้วก็ลูกค้าสามารถสั่งอาหารได้ที่ LINE แอดนะคะ @salmon_farm หรือว่าโทร 0918781777 บริการจัดส่งถึงบ้านทั่วประเทศเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ